สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้พูดง่ายๆผมแอบมากวนใจครูพระรามไปแล้ว
ครับ
มาตอบปัญหาคาใจผมครับ ก็คือเจ้า CZ455 Varmint นะครับ ก็ลำกล้องหนาตัวนี้เลยนะครับ ก็จริงๆตัวนี้ก็ทำมาหลายอย่างพี่ทำ bedding มาแล้วนะ
ทำ bedding มาแล้วทำไกลมาแล้ว
ทำเราก็ทำไกลมาแล้วครับ
ครับ
ความรู้สึกผมอะผมว่ามันยิงแล้วเนี่ย มันยังมีลูกแกว่งครับ ก็ เลยอยากจะมาตอบข้อข้องใจว่า มันเป็นปัญหาที่ crown หรือเปล่า
ครับ
นะครับ
หลังจากตั้งศูนย์แล้วก็ลองยิง ทำกลุ่มดูนิดนึงว่า เป็นยังไงครับผมครับกลุ่มมันก็จะเป็นแนวยาวๆนิดนึงแต่ทีนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เราสังเกตว่าตรงปากคาวมันอ่ะ จริงๆแล้วผมดูแล้วมันก็ยังเรียบร้อยอยู่นะฮะแต่ว่าพี่เต็มก็คัน
ครับ
อยากให้ทำอีกลองทำดูสักนิดหนึ่งคิดว่าไม่น่าจะมีผลเสียอะไรครับ
คัน ครับ ครับผม
เดี๋ยวเราจะลองทำคาวดูแล้วเราก็มา
ยิงดูอีกชุดว่าเป็นไงนะครับผมครับ
ยิง อีกครั้งหนึ่ง ดูว่ากลุ่มมันจะ
เพื่อจะแม่นกว่า452ป่ะ
<laughs> ครับกลุ่มมันจะเป็นไงบ้างครับผมครับ
ครับผมเรามาดูกันครับ
ครับเดี๋ยวติดตามชมครับแล้วเราก็จะใช้ตัว คาวปากลำกล้องแบบ hand ream เนี่ยครับแล้วก็พอดี ลำกล้องเจ้า Varmint ตัวนี้มันเขากลึงเป็น2 step เข้าไปเพราะฉะนั้นเนี่ย จะใช้ตัว 11 องศา มันก็จะหนักไปสำหรับตัวคาวเพราะว่า มันจะต้องไป เราต้องไขจนเนื้อมันออกไป เยอะครับเราก็จะใช้เป็นตัว 45 องศาเพื่อเก็บตรงปลายนิดเดียวก่อนครับผม จะลูบน้ำมันหรือว่าหล่อลื่นสักนิดหนึ่งนะครับ หล่อลื่นที่ตัวตรงนี้นิดหนึ่งไม่ให้มันมีอะไรมาสะดุด ครับ ก็เราเก็บมุมปลายเข้าไป อีกนิดนึงครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเรา จะใช้แส้ดึงทำความสะอาดตรงน้ำมันหล่อลื่นนิดนึงแล้วก็ ยิงเทสสักทีหนึ่งครับ ครับ หลังจาก เมื่อสักครู่นี้พอเราทำคาว ปากทำนิดเดียวไม่ได้ทำเยอะมากครับเพื่อที่
ฮะ ครับ
จุดประสงค์ก็คือจะเก็บขอบให้มันสม่ำเสมอ
ครับ
ครับยิงทิ้งดีกว่าก็คือยิงเพื่อที่จะให้ คราบน้ำมันที่เมื่อสักครู่เราฉีดล้างลำกล้องหรือว่าทำคาว
เราล้างฮะ ฮะ
ยิงออกไปยิงทิ้งไปผมก็ยิงทิ้งไป2กลุ่มเนี่ยครับ10 นัดเนี่ยครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ พยายามอย่างยิ่งที่จะเก็บกลุ่มกระสุนให้สวยที่สุดก็จะได้กลุ่มนี้ครับแต่เมื่อสักครู่นี้ มีโทรศัพท์เข้ามานัดหนึ่ง
โทรศัพท์ขัดจังหวะ
ครับมันก็เลย
ว่า
อาจจะโทษคนยิงดีกว่าสมาธิมันจะ แวบไปหน่อยหนึ่งครับ
ครับ
แต่ว่าพอนัดสุดท้ายมันก็กลับเข้ามาที่เดิมได้
ครับ
ครับผมว่ากลุ่ม คือกลุ่มมันจะแบบไม่ เราเล็งตรงนี้บางทีมันจะไม่กระโดดออกไป มันจะไม่แหกคอกไปมากนัก
ใช่
ครับไม่แหกคอกไปมากนักครับ
วันนี้ครูพระรามก็เลยให้ผมมาลองยิงดูนะครับ
ใช่ครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะอันนี้มันเป็นที่ผมหรือเป็นที่ปืนทีแรกนี้ครับ
ก็ ฮะ ครับ
ครับก็เลยให้พี่เต็มยิงอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ครับพี่เต็มก็ยิงได้กลุ่มสวยอยู่นะถึงแม้ว่าอาจจะมีบ้างนิดหน่อย
ก็ ครับ
ก็โอกาสที่มันจะผิดพลาด
ต้องบอกงี้ว่าก่อนหน้าเนี้ยมันมีปัญหาว่าบางทีเนี่ยเราประทับดีเราลั่นไกดีนะทุกอย่างดีหมดอะแต่อยู่ดีลูกมันกระโดดออกไป มันก็รู้สึกแบบทำให้เราแบบ
กระโดดแบบมันไม่ได้ทิศทางที่มันน่าจะกระโดด
ใช่ใช่แต่อย่างที่ยิงกลุ่มเนี้ยเรารู้เลยเพราะว่ามันอยู่กับที่การประทับเราบางทีประทับไม่ดีแน่นไม่แน่นบ้างกลุ่มก็จะหลุดไปหลุดมานิดหน่อย
ครับ ครับ ใช่ครับใช่
แต่มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเรารู้ตัวว่ามันเป็นความผิดพลาดที่เรามันไม่ใช่จากเรื่องอะไร
ครับ ครับ บางทีประทับแน่นไปหรือหลวมไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
กลุ่มมันก็จะไม่อยู่ที่เดียวกัน
ครับ
ครับ
ครับคราวที่แล้วเนี่ยพอดีครูพระรามเคยทำ crown เมื่อปืนเจ้า American Red ใช่ไหมครับ
ใช่
มีลูกค้าท่านหนึ่งมาคอมเมนต์บอกว่า ทำไมโรงงานเขาทำ
ทำมาดีแล้ว
อยู่แล้วใช่
อืม
คราวนี้เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ crown เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันเกิดสาเหตุที่ crown มันล้มได้ใช่ไหมครับเพราะว่า crown เนี่ยมันเป็นการที่เราปาดตัวปากลำกล้องนะครับ
ใช่ครับตรง
ตรงมุมเพื่อให้เวลาตอนที่ลูกมันหลุดออกจากลำกล้องเนี่ยแก๊สเนี่ยมันการกระจายตัวมันสม่ำเสมอ
มุมมันพอดี ครับ
ไม่งั้นเนี่ยลูกก็จะบิดเบี้ยว คราวนี้โอกาสที่ crown ล้มมันมีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อาจจะเป็นจากว่าเราไป
คือบางทีเรียกว่าอะไรดีอะบางทีเครื่องมืออะ
อ่า
เขาไม่ได้เปลี่ยน ทูลทุกครั้ง
ใช่บางทีก็ไม่เปลี่ยน
ทำครั้งที่หนึ่งครั้งที่100เนี่ยความคมมันก็จะต่างกัน
อ่า ครับ ก็ ใช่ไม่เท่ากันนะครับ
ครับ ก็มันจะมีบ้างเพียงแต่ว่า โรงงานอ่ะเขาก็คงมี
อ่า
limit เขาอยู่ว่าเครื่องมือ tool ชิ้นหนึ่งอ่ะ
ครับอ่า
ก็อาจจะทำ กระบอกเขาเปลี่ยนใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ผมว่า
ใช่ใช่ครับ
ชิ้นที่หนึ่งกับชิ้นที่50อ่ะ
อ่า
อาจจะไม่เหมือนกัน100%
ใช่ครับใช่
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแต่ว่ามันก็ยังถือว่าเป็น
อยู่ใน
เป็นมาตรฐานที่เขา error ที่เขายังยอมรับได้ว่ากลุ่มมันอาจเขาขอกลุ่มแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ย
ครับ ครับใช่ครับฮะ
ก็เป็นไปได้ตรงนั้น
ครับ
เพียงแต่ว่าเร
เราอยาก
โลภมาก
<laughs> เราโลภมาก
ใช่ครับเราโลภมากเราก็อยากให้มันเล็กที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาทุกวิถีทาง
<laughs> เรา ใช่ครับนะครับ
ทีเนี้ย ความลำบากของเราก็คือเราจะหิ้วปืนเพื่อที่ไปทำคาวที่ไหนมันก็ไม่มีคนทำให้
ใช่เราก็
นอกจากว่าตัวเองจะมีเครื่องกลึงใหญ่ยักษ์อะไรเงี้ยก็โอเค
มีเครื่องมือ <laughs> ครับ ครับ ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคาวนี้ก็จะเป็นหนึ่งทางเลือก
ใช่ครับ
อยู่ทางเลือกหนึ่ง
หรือว่าบางทีเนี่ยมันก็เป็นไปได้ว่าบางที crown มันล้มเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมุดการล้างปืนไม่ดี
ใช่ครับใช้แส้
เราเอาแส้ซึ่งเป็นแส้เป็นโลหะเกิดไปขูดเข้าเนี่ยมันก็มีโอกาส
ครับ ทีเนี้ยครั้งเดียวไม่เป็นไรแต่เนี้ย
ใช่
ชักเข้าชักออกมันก็มีโอกาส
ใช่ ครับครับ
ครับ ก็ถ้าเราใช้เป็นพวกแส้ไนล่อนแส้งูอะไรพวกเนี้ย
ฮะ ครับฮะ
โอกาสตรงนั้นก็จะมีน้อยลงครับก็โอกาสเสียหายจะมีน้อยลงครับ
ก็ใช่ ครับครับแต่ก็พูดจริงๆผมก็ค่อนข้าง happy ขึ้นนะครับไม่ได้ยิงเยอะนะครับวันนี้เวลาน้อยละ
ครับ
ก็ยิง5นัดเนี่ยผมรู้สึกว่ากลุ่มมันไม่ได้มีอะไรเซอร์ไพรส์อ่ะ
ตอนที่มันเข้าอะเราก็รู้สึกว่าโอเค
อ่า ใช่
มันมันมั่นใจตอนลั่นไกว่าโอเคอย่างเงี้ยเราว่ามันเข้าแล้วนะมันก็ยังเข้าอยู่ในกลุ่ม
ใช่ใช่ อ่า ครับใช่ครับใช่ครับ
มันก็ไปรวมอยู่ในกลุ่มของมันอย่างเงี้ยก็ถือว่าโอเค
ใช่ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะลองหิ้วปืนมา
ครับ
นั่งยิงดูยิงเยอะๆดูเลยว่าเป็นยังไง
ยิง ได้ครับได้ครับ
นะครับผมครับแต่ก็นะครับถ้าเกิดใครเจอปัญหาอย่างเงี้ยว่าปืนบางทียิงแล้วเนี่ยให้กลุ่มมันกระโดดนะครับคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่ปัญหาจากความผิดพลาดเรา
<laughs> ครับ ก็ เบื้องต้นก็อาจจะใช้เป็นพวกแว่นขยายอะลองส่องดู
ฮะ ใช่
นิดนึงก็ได้ครับ
ครับ ครับ
มันเป็นบางทีครีบคมอะไรพวกนี้นิดหน่อยบางทีเราอาจจะพอจะสังเกตเห็นได้
ครับใช่ครับ
ครับแต่ว่าถ้าเป็น ไม่เยอะแล้วพอรับได้ก็ ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่มมันไม่ได้เลวร้ายมากขนาดนั้นเพียงแต่ว่า
ใช่
เราคาดหวังมัน สูงสูงไปนิดนึงสูงเราอยากให้มันเพิ่มขึ้นไปความแม่นยำเพิ่มขึ้นไปครับ
ใช่ใช่ เกิดเจอปัญหานี้ยิ่งไม่ดีเพิ่งขายปืนทิ้ง
ก็เลย
<laughs> มาหาครูพระรามก่อนแล้วกัน
ใช่ครับ
<laughs> มาดูก่อนว่าเป็นไงนะครับ
ครับ
ได้ครับวันนี้ก็ได้เรื่อง crown กันนะครับผม
ฮะ โอเค ได้ครับขอบคุณมากครับผม
โอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับ